คุณเคยไหมคะ อยู่ๆ ก็ตื่นมาตอนตี 3หรือตี 4โดยไม่มีเหตุผล ทั้งที่เมื่อคืนก็ไม่ได้ดื่มกาแฟ ไม่ได้เครียดอะไรมากมาย แต่กลับตื่นบ่อยๆ ในช่วงเวลาเดียวกัน หลายคนคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วอาจมีความหมายลึกซ่อนอยู่ ทั้งจากมุมมองทางจิตวิญญาณ พลังงานจักรวาล และแม้แต่วิทยาศาสตร์ก็มีคำตอบที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงวันธรรมดาของคุณให้กลายเป็นวันที่มีพลัง ทำไมเราถึงมักตื่นในช่วงตี 3ถึงตี 5มุมมองทางจิตวิญญาณ หลายวัฒนธรรมทั่วโลกเรียกเวลานี้ว่า ชั่วโมงแห่งจิตวิญญาณ Spiritual Awakening Hour เพราะเป็นช่วงเวลาที่โลกเงียบที่สุด เคลื่อนพลังงานละเอียดอ่อนที่สุด และมนุษย์สามารถรับรู้การเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ง่ายขึ้น ศาสนาฮินดูและโยคีโบราณ เรียกช่วงเวลานี้ว่าบรัมมามูหุรตะ ซึ่งเชื่อว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับการสวดมนต์ นั่งสมาธิและทำโยคะ เพราะจิตสงบปราศจากสิ่งรบกวน ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็มักตื่นก่อนรุ่งอรุณเพื่อภาวนา และสอนให้ภิกษุใช้เวลายามเช้าตรู่ในการฝึกจิต เพราะนี่คือเวลาที่ใจเบาที่สุด เมื่อคุณตื่นขึ้นมาตอนตี 3ถึง 5โดยไม่ตั้งใจ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเสียงเรียกจากข้างใน ที่ชวนให้คุณหยุดฟังตัวเอง ฟังเสียงจิต และอาจเป็นประตูเปิดสู่การตื่นรู้ มุมมองพลังงานจักรวาล ตามศาสตร์แพทย์แผนจีน Traditional Chinese Medicine TCM มนุษย์ถูกเชื่อมโยงกับนาฬิกาชีวภาพของอวัยวะ Body Clock เวลาตี 3ถึง 5ตรงกับช่วงเวลาที่ปอด lung meridian ทำงานหนักที่สุด ปอดสัมพันธ์กับการหายใจ และการปลดปล่อยอารมณ์ โดยเฉพาะความเศร้า ความกดดัน และการไม่ปล่อยวาง ถ้าคุณตื่นขึ้นมาตอนนี้บ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณว่า มีอารมณ์บางอย่างที่ยังค้างคาใจ ไม่ได้ระบาย มีความเครียดหรือความกังวลที่ซ่อนอยู่ หรือร่างกายต้องการบอกว่า คุณควรหายใจลึกๆ และปลดปล่อยสิ่งที่อัดแน่นอยู่ในใจ การหายใจช้าๆ ลึกๆ เมื่อคุณตื่นในเวลานี้ อาจช่วยปลดปล่อยความกดดัน และเชื่อมโยงคุณกลับเข้าสู่ความสมดุลของพลังงานชีวิต มุมมองทางวิทยาศาสตร์ ในแง่การแพทย์สมัยใหม่ Harvard Medical School อธิบายว่า การที่เราตื่นในช่วงตี3ถึง5อาจเกี่ยวข้องกับ 1. Circadian Rhythm นาฬิกาชีวิต เป็นวงจรการทำงานของร่างกายที่ควบคุมการหลับตื่น เวลาตี3ถึง5คือช่วงที่ระดับคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียด เริ่มสูงขึ้น เพื่อเตรียมให้ร่างกายตื่น ดังนั้นการตื่นเวลานี้อาจเป็นเพียงสัญญาณชีวภาพตามธรรมชาติ 2. คุณภาพการนอน ถ้าเครียด กินแอลกอฮอล์หรือพักผ่อนไม่พอ วงจรการนอนลึก Deep Sleep อาจถูกรบกวนทำให้คุณสะดุ้งตื่นในเวลานี้บ่อย 3. จิตใจและอารมณ์ มีงานวิจัยด้านจิตวิทยาชี้ว่า คนที่กังวล วิตก หรือซึมเศร้า มักจะตื่นกลางดึก โดยเฉพาะช่วงตี3ถึง5ซึ่งเป็นเวลาที่สมองประมวลผลอารมณ์มากที่สุด เมื่อมองครบทั้ง 3 มุม เราจะเห็นว่า ถ้ามองทางจิตวิญญาณ มันอาจเป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้ ถ้ามองจากพลังงานจักรวาล มันสะท้อนสภาวะปอดและอารมณ์ที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย ถ้ามองวิทยาศาสตร์ มันคือจังหวะชีวภาพที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนโหมดเตรียมตื่น ดังนั้นการตื่นตี3ถึง5ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นโอกาสให้เราได้ฟังร่างกาย ฟังจิตใจ และบางทีก็อาจเป็นการฟังจักรวาลที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้เรา เราไปปรับใช้ได้อย่างไร ให้คิดว่าการตื่นตี3ถึง5ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตูเงียบๆที่จักรวาลเปิดให้เราแวะกลับมาดูใจตัวเองสักครู่ ถ้าเปิดประตูนี้อย่างอ่อนโยน สิ่งที่รบกวนอยู่ข้างในจะค่อยๆคคลาย แล้วการหลับจะกลับมาหาเราเอง ฉันชวนคุณใช้ 4 เสาหลักนี้แบบง่ายๆ แต่ทรงพลัง 1. ฝึกสมาธิหรือสวดมนต์ให้ใจนิ่งก่อนให้หลับมาทีหลัง นึกภาพห้องที่มืดเงียบ คุณลืมตาช้าๆ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไร เรามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะ ไม่ต้องลุกก็ได้ นอนท่าเดิมหรือขยับให้นุ่มสบายขึ้น แล้วทำตามนี้ สคริปต์ 5 นาทีบนเตียง 1. มือแตะท้อง หายใจเข้าเบาๆ นับในใจ 1 2 3 4 กลั้นลมหายใจสั้นๆ 1 2 ผ่อนลมยาวๆ 1 2 3 4 5 กระซิบในใจจังหวะลม พุทโธ เข้า พุทออก โธ 30-50 รอบ ถ้าความคิดวิ่งมาให้ยิ้มบางๆ แล้วบอกมันว่า รู้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเช้า จากนั้นกลับมาที่ลม เมตตาภาวนา2 นาที เพิ่มความอุ่นใจ ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันสงบ ขอให้ฉันวางเบา นึกถึงคนที่รักหรือคนที่คุณขัดใจก็ได้ ส่งคำเดียวกันให้เขาเบาๆ เป้าหมายไม่ใช่ต้องหลับเดี๋ยวนี้ เป้าหมายคือให้ใจนิ่มก่อน พอใจนิ่ม เนื้อหนังก็นิ่ม ความง่วงจะค่อยๆเดินกลับมาหาคุณเอง 2. เขียนบันทึกความคิด เปิดวาล์วให้เรื่องค้างใจไหลออก กลางดึกสมองชอบเปิดลิ้นชักเก่าๆออกมาวางบนเตียง ถ้าไม่เขียนออกเราจะกอดมันทั้งคืน ทำแบบนี้ง่ายมาก เตรียมสมุดเล่มเล็กกับปากกาวางข้างเตียง หลีกเลี่ยงมือถือ เปิดหน้ากระดาษแล้วเขียนทุกอย่างที่โผล่ขึ้นมา ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเรียงลำดับ แม่แบบหนึ่งหน้าไม่เกิน 3 นาที หัวข้อ 1 สิ่งที่วนในหัวเขียนต่อเนื่องให้หมดลมหายใจ หัวข้อ 2 พรุ่งนี้ฉันเริ่มด้วยหนึ่งสิ่งนี้ เลือกสิ่งเดียวพอ หัวข้อ 3 ขอบคุณ 3 เรื่องเล็กๆของวันนี้ ใจจะอุ่นขึ้นทันที พอเขียนเสร็จ พับสมุด ปิดฝาปากกา แล้วบอกตัวเองว่างานของคืนนี้จบแล้ว คิดจะรู้ว่ามันถูกเห็นแล้ว และยอมปล่อยเราไปนอนได้ 3. สำรวจสุขภาพ ฟังภาษากายแบบคนใจดี ไม่ต้องวิชาการ แต่ให้สังเกตชื่อว่า กายเรากำลังขออะไร checklist สั้นๆ ห้องอุ่นหรือเย็นไปไหม ปรับผ้าห่มหรือพัดลมให้นุ่มพอดี จมูกตัน คัดจมูก จิบน้ำอุ่น เปิดหน้าต่างให้อากาศไหลเวียน เปลี่ยนปลอกหมอนบ่อยขึ้น แสบร้อนกลางอก เลี่ยงมื้อหนักก่อนนอน 3 ชั่วโมง หนุนหมอนให้สูงขึ้นนิด กรนดังหรือสะดุ้งเหมือนขาดอากาศ ควรคุยแพทย์ตรวจการนอนสักครั้ง ตื่นกลางดึกเกินครึ่งสัปดาห์ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ไปเช็คสุขภาพไว้ก่อนสบายใจกว่า ระหว่างนี้สูตรบ้านๆที่ช่วยได้ อาบน้ำอุ่นก่อนนอน ยืดเส้น3ท่า เด็กหมอบ ขาชิดกำแพง บิดตัวอ่อน 3-5 นาทีต่อท่า แล้วจิบน้ำอุ่นครึ่งแก้ว กรมแล้วเหลวาน ศีรษะโท้ง โลมพวีน ปราณกระชับระยับ หลุมภายใต้เข่า 3,509 ราวคลายกรุ่นพลัง เมื่อมองครบทั้ง3มุม เราจะเห็นว่า ถ้ามองทางจิตวิญญาณ มันอาจเป็นช่วงเวลาของการตื่นรู้ ถ้ามองจากพลังงานจักรวาล มันสะท้อนสภาวะปอดและอารมณ์ที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย ถ้ามองวิทยาศาสตร์ มันคือจังหวะชีวภาพที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนโหมดเตรียมตื่น ดังนั้นการตื่นตี 3 ถึง 5ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นโอกาสให้เราได้ฟังร่างกาย ฟังจิตใจ และบางทีก็อาจเป็นการฟังจักรวาลที่กำลังส่งสัญญาณบางอย่างให้เรา เราไปปรับใช้ได้อย่างไร ให้คิดว่าการตื่นตี 3 ถึง 5ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นประตูเงียบๆที่จักรวาลเปิดให้เราแวะกลับมาดูใจตัวเองสักครู่ ถ้าเปิดประตูนี้อย่างอ่อนโยน สิ่งที่รบกวนอยู่ข้างในจะค่อยๆคคลาย แล้วการหลับจะกลับมาหาเราเอง ฉันชวนคุณใช้4เสาหลักนี้แบบง่ายๆ แต่ทรงพลัง 1. ฝึกสมาธิหรือสวดมนต์ให้ใจนิ่งก่อนให้หลับมาทีหลัง นึกภาพห้องที่มืดเงียบ คุณลืมตาช้าๆ แล้วบอกตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไร เรามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะ ไม่ต้องลุกก็ได้ นอนท่าเดิมหรือขยับให้นุ่มสบายขึ้น แล้วทำตามนี้ สคริปต์ 5 นาทีบนเตียง 1. มือแตะท้อง หายใจเข้าเบาๆ นับในใจ 1 2 3 4 กลั้นลมหายใจสั้นๆ 1 2 ผ่อนลมยาวๆ 1 2 3 4 กระซิบในใจจังหวะลม พุทโธ เข้า พุท ออก โธ 30-50 รอบ ถ้าความคิดวิ่งมาให้ยิ้มบางๆ แล้วบอกมันว่า รู้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเช้า จากนั้นกลับมาที่ลม เมตตาภาวนา 2 นาที เพิ่มความอุ่นใจ ขอให้ฉันปลอดภัย ขอให้ฉันสงบ ขอให้ฉันวางเบา นึกถึงคนที่รัก หรือคนที่คุณขัดใจก็ได้ ส่งคำเดียวกันให้เขาเบาๆ เป้าหมายไม่ใช่ ต้องหลับเดี๋ยวนี้ ความง่วงจะค่อยๆเดินกลับมาหาคุณเอง 2. เขียนบันทึกความคิด เปิดวาล์วให้เรื่องค้างใจไหลออก กลางดึก สมองชอบเปิดลิ้นชักเก่าๆออกมาวางบนเตียง ถ้าไม่เขียนออกเราจะกอดมันทั้งคืน ทำแบบนี้ง่ายมาก เตรียมสมุดเล่มเล็กกับปากกาวางข้างเตียง หลีกเลี่ยงมือถือ เปิดหน้ากระดาษแล้วเขียน ทุกอย่างที่โผล่ขึ้นมา ไม่ต้องสวย ไม่ต้องเรียงลำดับ หัวข้อ 1 สิ่งที่วนในหัวเขียนต่อเนื่องให้หมดลมหายใจ หัวข้อ 2 พรุ่งนี้ฉันเริ่มด้วยหนึ่งสิ่งนี้ เลือกสิ่งเดียวพอ หัวข้อ 3 ขอบคุณ 3 เรื่องเล็กๆของวันนี้ ใจจะอุ่นขึ้นทันที พอเขียนเสร็จ พับสมุด ปิดฝาปากกา แล้วบอกตัวเองว่างานของคืนนี้จบแล้ว คิดจะรู้ว่ามันถูกเห็นแล้ว และยอมปล่อยเราไปนอนได้ 3. สำรวจสุขภาพ ฟังภาษากายแบบคนใจดี ไม่ต้องวิชาการ แต่ให้สังเกตชื่อว่ากายเรากำลังขออะไร checklist สั้นๆ ห้องอุ่นหรือเย็นไปไหม ปรับผ้าห่มหรือพัดลมให้นุ่มพอดี จมูกตันคัดจมูก จิบน้ำอุ่น เปิดหน้าต่างให้อากาศไหลเวียน เปลี่ยนปลอกหมอนบ่อยขึ้น แสบร้อนกลางอก เลี่ยงมื้อหนักก่อนนอน 3 ชั่วโมง หนุนหมอนให้สูงขึ้นนิด
กรนดังสะดุ้งเหมือนขาดอากาศ ควรคุยแพทย์ตรวจการนอนสักครั้ง ตื่นกลางดึกเกินครึ่งสัปดาห์ต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ไปเช็คสุขภาพไว้ก่อนสบายใจกว่า ระหว่างนี้สูตรบ้านๆที่ช่วยได้ อาบน้ำอุ่นก่อนนอน ยืดเส้น3ท่า เด็กหมอบ ขาชิดกำแพง บิดตัวอ่อน 3-5 นาทีต่อท่า แล้วจิบน้ำอุ่นครึ่งแก้ว 4. จัดการความเครียด ปิดไฟความคิดก่อนปิดไฟห้อง ความคิดไม่ยอมหลับ เพราะมันยังคิดว่ากำลังทำงาน เราต้องทำพิธีบอกมันว่า พอก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุย พิธีปิดวัน 30-60 นาที ปิดจอให้สมองรู้ว่าหมดเวรแล้ว อย่างน้อย 45-60 นาที ไฟห้องสลัว ดนตรีช้า ให้ร่างกายค่อยๆ ลื่นลงสู่ความนิ่ง กล่องกังวล หย่อนกระดาษที่เขียนเรื่องค้างใจลงกล่อง บอกตัวเองว่าฝากไว้ที่นี่จนถึงเช้า หายใจ 4 7 8 รอบละไม่ถึงนาที แต่ใจจะช้าลงชัดเจน ถ้าตื่นกลางดึกอีก อย่าดูนาฬิกา อย่าเช็คมือถือ ทำลมพุทโธเมตตาตามข้อ 1 สัก 5-10 นาที ยังไม่ง่วง ลุกไปเก้าอี้เงียบๆ อ่านหนังสือกระดาษแสงสลัว 2-3 หน้า พอง่วงค่อยกลับเตียง mini routine 10-15 นาที เมื่อสะดุ้งตื่น ทำตามนี้ทีละข้อ 1. ดื่มน้ำคำเล็กๆ พร้อมเข้าห้องน้ำ 2. นอนหรือนั่งสบาย หลับตา พุทโธ 30-50 รอบ 3. ถ้าคิดวน เขียนหนึ่งหน้า สิ่งค้างใจ บวกสิ่งแรกพรุ่งนี้ 4. ปิดสมุด วางปากกา เมตตาภาวนาสั้นๆ ให้ตัวเอง 5. เอนตัวหายใจยาว 10 รอบ แล้วไม่ต้องพยายามหลับ แค่ยอมให้ง่วงกลับมาเอง คืนไหนใจยังสว่างอยู่ ไม่ต้องฝืน ให้ใช้ช่วงนี้เป็นเวลาทอง ภาวนาอีกหน่อย เขียนตั้งเจตนาของวันพรุ่งนี้ แล้วค่อยๆลุกมารับเช้าอย่างสวยงาม กลางดึกคือช่วงที่โลกเงียบที่สุด และหัวใจเราดังที่สุด ถ้าคืนนี้คุณตื่นขึ้นมา อย่าเพิ่งหงุดหงิด ให้ถือว่าจักรวาลสะกิดเบาๆ บอกว่า เธอ แวะกลับมาหาตัวเองสักครู่นะ นิ่งกับลม หยอดคำอ่อนโยนให้ตัวเอง เขียนสิ่งที่ค้างใจทิ้งไว้ แล้ววางเบาๆ คุณไม่ได้ต้องการเคล็ดลับซับซ้อนเลย คุณแค่ต้องการความอ่อนโยนกับตนเอง เดี๋ยวความง่วงจะกลับมา พร้อมความสงบที่ลึกกว่าเดิม สุดท้ายนี้ การที่เราตื่นขึ้นมาตอนตี 3ถึงตี 5บ่อยๆ จริงๆ แล้วอาจไม่ใช่ความบังเอิญอย่างที่คิด แต่มันคือสัญญาณบางอย่างจากทั้งร่างกาย จิตใจ และบางทีจากจักรวาล ที่พยายามจะบอกเราบางเรื่อง เพียงแต่เราจะฟังมันหรือไม่เท่านั้นเอง ลองหลับตานึกภาพดูนะคะ โลกทั้งใบกำลังเงียบ ทุกคนรอบตัวคุณกำลังหลับสนิท ถนนโล่งไร้เสียง ไม่มีใครส่งข้อความ ไม่มีใครเรียกหา แต่หัวใจคุณตื่นขึ้นมาในเวลานี้ นั่นแปลว่า คุณเหลือเพียงตัวเองกับความจริงที่ซ่อนอยู่ ที่บางทีในเวลาปกติ คุณไม่เคยได้ฟังมันเลย บางทีร่างกายอาจกำลังบอกว่า ดูแลฉันหน่อยนะ เพราะปอด หัวใจหรือระบบหายใจกำลังเหนื่อยล้า บางทีจิตใจอาจกำลังกระซิบว่า เธอยังมีเรื่องที่ไม่ได้ปล่อยวางนะ เรื่องที่กดดัน ค้างคาหรือซ่อนอยู่ลึกๆ และบางทีจักรวาลอาจกำลังบอกว่า นี่คือเวลาที่เหมาะที่สุดที่เธอจะได้กลับมาเจอตัวเอง
คุณจะเลือกมองมันว่าเป็นปัญหา หรือเลือกมองมันว่าเป็นโอกาส เพราะแท้จริงแล้ว ความลับของการตื่นกลางดึกคือ มันทำให้เราได้เจอกับความเงียบที่สุด และในความเงียบนั้น เรามีโอกาสเจอเสียงของหัวใจชัดที่สุด บางคนเลือกจะหงุดหงิดพลิกตัวไปมารอให้หลับอย่างทรมาน แต่บางคนเลือกจะใช้มันเป็นประตูแห่งการตื่นรู้ พอใจสงบลง ความคิดก็คลาย และการนอนก็กลับมาอย่างอ่อนโยน ที่สำคัญ บางครั้งสิ่งที่ได้จากการตื่นในชั่วโมงนี้ ไม่ใช่แค่การกลับไปนอน แต่คือแรงบันดาลใจใหม่ๆ มุมมองชีวิตใหม่ๆ หรือแม้แต่ความกล้าที่จะเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยกล้ามาก่อน ดังนั้น ถ้าวันนี้หรือคืนต่อๆไป คุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตี 3อย่าด่าตัวเองว่า อีกแล้วเหรอทำไมไม่หลับสักที แต่ลองถามแทนว่า คืนนี้ฉันควรจะฟังเสียงอะไรในใจตัวเอง บางทีคำตอบที่คุณตามหามานาน อาจจะไม่ปรากฏตอนกลางวัน แต่โผล่มาในยามดึกที่โลกเงียบที่สุดนี่เอง ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ